สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่วงระยะนี้เป็นช่วงระยะที่มีการระบาดของโควิดโดยเฉพาะยิ่ง สายพันธุ์ใหม่นะครับ BA.4 BA.5 ในเมืองไทย สังเกตจากการที่หมอทุกคนจะเห็นว่ามีคนไข้ โควิดเนี่ยมากขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนะครับที่ ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดีเนี่ยครับ ระหว่างนี้ จากการที่เราเริ่มจะวางใจเรื่องการใช้หน้ากากอนามัย ผมอยากจะเชียร์ให้ทุกคนหันกลับมานะครับ เริ่มใส่หน้ากากอนามัยกันต่อเนื่อง 100% เมื่อออกนอกบ้านนะครับ เพื่อป้องกันตัวเอง จะถือว่าเป็นการเซฟที่สุดละ เพราะหน้ากากอนามัยนั้นเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ คอยอารักขาเรามา 2 ปีครึ่งตั้งแต่มีการระบาดของโควิดมาทุกๆระลอกนะครับระลอกนี้ก็เหมือนกัน แต่สังเกตว่าระลอกนี้มีข้อมูลทางการแพทย์ว่ามันติดต่อง่ายกว่า โอไมครอนตัวเก่าซะอีกด้วยนะครับ โอไมครอน BA.4 BA.5 จะต้องเป็นตัวที่มามีปัญหากับพวกเราอีกระยะยาวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากอนามัยจึงมีความสำคัญมากเลยโดยยิ่งถ้าขึ้นไปในที่ที่มีคนแออัด ขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์ ใส่2ชั้นเลยครับ คาดหน้ากากผ้าทับข้างนอกอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรูรั่วแถวแก้มแถวรักยิ้มแถวนี้ครับลมจะไปพัดเข้าไป เมื่อใส่หน้ากากอนามัยแล้วการล้างมือ อยู่เสมอนะครับเมื่อมีโอกาสล้างด้วยสบู่ ถูให้นาน 20 วินาที นับไปเรื่อยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบล้างถูให้เป็นฟอง ถ้าจะใช้แอลกอฮอล์ ก็รอให้แอลกอฮอล์มันแห้ง จากมือเราซะก่อน เพราะแอลกอฮอล์นั้นถ้าไม่ถึงกับมีการแห้ง มันจะไม่ค่อยออกฤทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ควรจะรอให้แห้งก่อนนะครับอยู่ห่างกันมากๆเท่าที่ทำได้ หลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ที่ชุมชนมีคนเยอะๆนะครับนั่นก็ของพวกนี้มีความสำคัญมากเลย ของพวกนี้ครับคือสิ่งที่เราเตือนตัวเองไม่เป็นดีที่สุดนะครับเพราะเมื่อเป็นโควิดขึ้นมา มีโอกาสที่จะเป็นอาการตามก็คือลองโควิดนี่ลองโควิดเป็นอาการที่เบาๆก็จริงแต่ว่ามันยืดเยื้อ ผมก็คิดว่ามันจะรบกวนชีวิตประจำวันของเราได้เพราะฉะนั้นการที่จะดูแลตัวเองโดยการใส่หน้ากากอนามัยอยู่ห่างกันล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ก็ตามแต่แอลกอฮอล์ก็รอให้แห้งก่อนรวมทั้งการที่จะห่างคนอื่นนิดหน่อย อย่าเข้าไปในที่แออัดหรือว่ายิ่งในที่ที่เป็น hall ใหญ่ๆมี air condition มีคนอยู่เยอะๆเช่นตามห้างเหล่านี้ก็ต้องระวังมากด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเราเองนั้นมีโอกาสจะเป็นโรคติดเชื้อเหล่านี้รวมทั้งการที่จะมีลองโควิดด้วย สุดท้ายจริงๆก็คือวัคซีนนะครับ ขณะนี้เนี่ยวัคซีนที่ควรจะฉีดก็คือเข็มที่4แล้วนะครับ เป็นกระตุ้นเข็มที่2ก็คือเท่ากับเข็มที่3 4บวกกันนั่นเองนะครับใครยังไม่ได้ฉีดถึงเข็มที่4ก็เตรียมไปฉีดได้เลยนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
อยู่บ้านก็ใส่ได้นะครับ <chuckles>